ครับสวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับขอโทษขออภัยหลายๆมื้อนี้บ่ได้อัพคลิปให้เบิ่งเลยนะครับฮอดจะมาฮอดยามแลง <laughs> เฮ้ยน็อกครับพี่น้องครับ นอนหลับนะครับหัวแต่ฟื้นมาตอนว่าจักโมงนี่เอง <laughs> นะครับ เพราะมื้อนี้ครูไก่เอิ้นซ้อมทุ่มหนึ่งนะครับ ช่วงเช้าไม่ได้ซ้อมนะครับ พา ลูกชายไป อาบน้ำมาครับพี่น้อง นี่นะ พาไปล้างมานะครับ โอ้ พาคนไปล้างมาซั่นเดะ นะครับ แล้วก็เอาหันไปโดมมาแวะไปโดมมา แวะไปโดม มีคนส่งของมาให้ดิ มีพัสดุมาส่งนะครับไม่ใช่ บ่แม่น หยังก็ บ่แม่นมีคนส่งมาดอกก็มีคนส่งมาแหละแต่ว่าผมน่ะสั่ง <laughs> อะไรเอ่ยนะครับนี่ เราจะมาดูกันว่ามันคืออะไรกันเลย แกะก่อนพี่น้อง ขออนุญาตตั้งกล่องไล่ไม้นะครับเด้อจะเข้า มาดูกัน ว่าใครส่งอะไรมานะครับ มื้อนี้กะ ทุ่มหนึ่งนะครับเราจั่งสิได้ออกไปสอบ เมื่อวานครูบีก็มาเอ่อ พบปะวันแรกนะครับก็ได้ต่อทา แล้วก็พาครูต้ามาด้วยนะครับ ก็ได้ทำความรู้จักกับทีมแดนซ์ ใหม่แล้วก็ คนเก่าหลายๆท่านนะครับ ก็ได้ต่อทาให้ ลงท่าให้ ก็จบไปอีกหนึ่งเพลงครับสำหรับเมื่อคืนนะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พวกเขานำกันแล้วกันนะครับเด้อสำหรับ ทีมเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ฤดูกาลที่หกเจ็ดหกแปดครับ กำลังเข้มข้นครับ เป็นจั่งใดน้อสำบายดีบ่น้อ เขาคนนั้นดูแลเจ้าดีบ่ โอ้สิฮู้บ่ว่า ยามดึกดึกดื่นดื่น อืม ได้แล้ว เป็นกระเป๋าใส่พิณครับพี่น้อง เป็นกระเป๋าใส่พิณ แต่เราสิมาลุ้นว่าสิใส่ เอ่อ น้องสองคอได้หรือเปล่านะ นี่เราสิเอามาใส่ตัวนี้ครับ นี่เราสิเอามาใส่น้องสองคอครับ เพราะว่าตอนผมตอนได้มานี่คือได้มาแบบบ่มีกระเป๋านะครับ ก็เลยสิมาลองใส่เบิ่ง สิใส่ได้พอดีบ่เดี๋ยวเบิ่งก่อนแป๊บนึงนะครับโอเคโอ้ใส่ได้พอดี นี่พี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ มันก็มีสายนะครับ รัดคอไว้ รัดไว้กันเคลื่อน กันเคลื่อนได้ปะพอดีเป๊ะเลยครับ
พี่คะทำอะไร
อะไรนะครับ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรครับ เก็บของครับ ไปไหนนี่ ไปเล่นไหนหืม
บ้าน
กลับบ้านมาแต่ไหน
นู่น
อืม
บ้านหนูอยู่หลังนู่น
ครับ
หลังใหญ่ๆอ่ะ
ครับ เอาไปทางนี้มันไปได้เหรอ ทำไมไม่ไปถนนน่ะ มันจะล้มไหม เอาไปทางนี้ก็ได้ไปไปเด็กน้อย น้องมา น้องเป็นลูก ลูกหลานบ้านแพงนี่แหละครับเพิ่นขับรถเล่นซุมื้อซุมื้อยามแลงตอนฝนดีดพิณ <laughs> มันก็สิมาขี่รถผ่านไปผ่านมามันดีดพิณก็ได้จอดลงเบิ่ง <laughs> ทักทาย ผมบ่ได้ถามชื่อซ้ำว่าชื่อหยังครับบ่ถามนี่พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งใหม่ นี่ ใส่พอดีเลยครับ อันนี้ก็เป็นน้องสองคอครับ จาก เอ่อ อาจารย์แบงค์ครับ ช่างแบงค์นะครับ จากกาฬสินธุ์นะครับอำเภอห้วยเม็กครับเฮ็ดให้ ทั้งเครื่องสเปคนี่เป็นจักเฟสวะสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าเฟสสามสายนะครับ เป็นเฟสพินปกตินะครับ ส่วนข้อล่างนี่เป็นยี่สิบสี่เฟสนะครับ ยี่สิบสี่เฟสซัมเฟสกีตาร์เลยครับ เฟสกีตาร์ไฟฟ้าสี่สาย แต่เป็นสี่สายครับพี่น้องเล่นคือกีตาร์ไฟฟ้าได้นะครับ แค่ว่ามีแค่สี่สายนะครับ สี่สายล่างตอนแรกว่าสิเพิ่มสองสายเป็นหกสายให้เป็นข้อกีตาร์เลย แต่ว่าย่านว่า เอ่อ อิหยังวะ ย่านว่า
ได้หยังมาอีก
ย่านว่าทางช่างนั่นเพิ่นบ่มั่นใจว่าสิเฮ็ดม่วนบ่นะครับ ผมก็เลยเอาแค่สี่สายนะ
ได้คือได้อิหยังมาอีก
อันใดครับ
คือหายไป
ได้ ได้กระเป๋าครับ
อ๋อ
แม่นครับ เพราะว่าตัวนี้ได้มานี่เราบ่มีกระเป๋าก็เลยซื้อมาต่างหาก
แต่ว่าสงสัยว่าเกิบผู้ใดสันเดะมาคือเกิบแม่ปีแท้
ใช่ นี่บ่
เนี่ย
บ่แม่นอันนั้นบ่น้อง อันนั้นบ่ เห็นแม่โดมเพิ่นมาแต่ไหนกันนี่ โอ้ คือได้พัสดุมาคือกันแท้
เมื่อคืนจะนอนกับไผ
โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นี่ครับไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลและพลเชียว โอ้ โอ้ย เกือบแซ่ไว้แต่บ้านยังบ่ได้เดี๋ยวสิตากอยู่ บรรยากาศก็บ่เป็นตาตากผ้าให้ มืดแต่เช้า ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับพี่น้อง ฝนครึ้มบ่มีแดดเลยพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศมันได้ผมก็เลยบ่อยากตื่น <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้องสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปแรกน่าสิได้ประมาณสามคลิปแล้วมื้อนี้ครับ ขอโทษ <laughs> ขออภัยหลายๆครับ โอเคครับ พี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตเคลียร์ของก่อน